เธอคือเทวดาเทวดา
น้องไผ่ น้องไผ่ฟังพี่ให้ดีนะถ้าเกิดอยากให้สำรวมมันมีใจให้นะไม่ยากเลยรู้ป่ะมาเป็นลูกศิษย์พี่สินะทำให้สำรวมเห็นว่าเรามีจิตสาธารณะอยากจะช่วยเหลือคนแค่นี้เองเข้าใจป่ะ
ใช่ถ้าทำไม่ได้เหรอ get out ออกไป
ไอ้จัด ล็อกไว้ก่อนนี่ พูดอย่างนี้ได้ไงวะน้องเขากดดันไม่รู้เหรอให้เวลาน้องเขาหน่อยจะดึงทำไม
ไม่เป็นไรงั้นเอาใหม่ ถ้าเกิดพี่ไผ่เนี่ยทำไม่ได้นะเดี๋ยวน้องจอร์จนะจะเป็นเทรนเนอร์ให้เอง
ตัวดีเลยล่ะ นี่ไผ่ ความรักเนี่ยเป็นเรื่องของคนสองคนนะไม่ใช่การจัดฉาก เอางี้เลยง่ายๆหาเวลาอยู่ด้วยกันสองคนและเคลียร์กันซะจะได้จบเรื่องไป ยิ่งให้ใครเข้ามายุ่งเนี่ยก็จะยิ่งยุ่งนะไผ่นะ
คือผมไม่ว่างครับพี่เพชรช่วงนี้
โอ้โหอย่าเพิ่งปฏิเสธสิครับพี่ไผ่ครับ ลองโทรถามคิวกับผู้จัดการก่อนก็ได้นะครับไม่แน่มันอาจจะมีทางออกนะโทรเลยโทรเลยโทรเลย
ฮัลโหลครับ คิวไม่ว่างเลยเหรอพี่ช่วงนี้
โอ้ไม่ว่างไม่ว่างเหรอครับอ้าวแล้วถ้าเป็นเดือนหน้าล่ะครับ ว่างถ้างั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเอาคิวที่ไม่ว่างเดือนนี้ไปโปะไว้เดือนหน้าที่ว่างแล้วก็เอาคิวที่ว่างเดือนหน้านะครับโยกกลับมาเดือนนี้ตามนั้นนะครับโอเคขอบคุณครับ เรียบร้อย สรุปเดือนนี้พี่ไผ่ว่างทุกวันเลย เดี๋ยวเราแป๊บนึง
เฮ้ยตัวอะไร
ผู้จัดการศิลปินเลยรู้จักไหม พี่ไผ่ครับตลอดเวลาที่พี่ไผ่อยู่ที่นี่เนี่ยผมจะดูแลพี่ไผ่เองนะฮะ โอเค
ไผ่ พลอยสายบอกพี่ว่าไผ่จะมาเป็นลูกศิษย์เจ้าพ่อเพชร ไผ่ทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
สวยเนอะรู้ก็ยังจะถามอีกอ่ะ ตอบเขาหน่อยสิพี่ไผ่
ก็แค่ผมอยากอยู่ใกล้ๆพี่สำรวมครับ
บอกไว้ก่อนนะ อยู่ใกล้ๆถ้าหัวใจบอกไม่ใช่พี่ก็ให้ได้แค่เพื่อน
เอ้ย
นี่ กอตันเสียกวงได้ข่าวว่าไปจีบสาวทาง Facebook มาเหรอ
ใช่ เฮ้ยรู้ได้ไง
นั่นสิรู้ได้ไงสำลี
ไม่รู้ได้ไงครับนี่แหละตัวช่วยผม สำลีจัดการกับพวกหื่นเรี่ยราดนี่ดิ
แหมใครทำอะไรยังไงที่ไหนเมื่อไหร่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเขาก็รู้กันทั้งนั้นนั่นแหละ ว่าแต่สาวๆที่ไปจีบอายุเท่าไหร่กันเนาะ
ผมว่า
อ่ะ ฮะ18เหรอ
มันฟังออกเว้ย
โอ้ยนี่มัน หาภาพผู้เยาว์เลยนะโกติดคุกหัวโตเลยนะ
ไอ้คนเลว
ว่าแต่เขาตัวเองอะไปจีบมันเท่าไหร่ ไม่ใช่60แน่นอน16ใช่ไหมไปติดคุกห้องข้างกันเลยไป
รุ่นน้องนี่หว่า
เฮ้ยแต่ว่าในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยอายุไม่สำคัญหรอกนะใครๆก็เป็นเพื่อนกันได้
ให้มายับยั้งไม่ได้ให้มาส่งเสริมให้พวกมันจีบหญิง
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าจีบติดล่ะพี่
พี่คิดว่าตัวเองเป็นใครเนี่ยฮะ ถ้าไม่เอา ฉันเอานะ
อย่าเลย พลอยใสไม่เหมาะกับไผ่หรอกอย่างพลอยใสอ่ะต้องเหมาะกับโดมเชื่อพี่
โอ้ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเสียดายพี่ไผ่เขาเหรอ
นี่ อะไร
นี่จะเล่นตัวทำไมฮะ
ทำตามนี้ทำตามนี้ทำตามนี้ คราวนี้นะก็ตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นนะ นึกถึงครูบาอาจารย์ไว้พนมมือ ขอให้ท่านเนี่ยแผ่บารมีมาช่วยเรา ขอให้เราเนี่ยทำได้สำเร็จนะ
ใครฮะ ลูกผู้ชายอย่างเราเนี่ยฆ่าได้อย่างไม่ได้นะ เธอทำได้
จากนั้นนะ <coughs> ให้เรา รวบรวมสมาธิเอาไว้
ไผ่ฮะ รวบรวมสมาธิให้ดีนะคิดว่าตรงนี้เป็นเวทีคอนเสิร์ต ประชาชนอยู่ตรงหน้าเรา เราต้องสร้างความสุขให้ประชาชน เธอทำได้
<laughs> จากนั้นเนี่ย <coughs> ก็ให้รวบรวมลมปราณ นะ
ไผ่ฮะ
โอ้ยผีมะ ปัญญาอ่อน นี่เอาใหม่รวบรวมใหม่หมดเลยนะสมาธิลมปราณรวบรวม แล้วดึงออกมาจากพื้นดิน ดึงแล้วเก็บไว้ กั้น ปิดรูทวารขมิบ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมต้องกินสตรอเบอรี่อันเนี้ยมันกินปลาแดกคักๆเนี่ย
แม่ ฉันเองอ่ะ คือแบบว่า ฉันลุ้นไผ่มากไปหน่อย
โอ้โห ใส่เน่า อยู่นิ่งๆนะ ไม่ต้องมายุ่งอีกเลย น้องไผ่เอาใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รวบรวมใหม่รวบรวมใหม่ <coughs> รวบรวมแล้วเปล่งพลัง สื่อสารกับประชาชนออกไปว่า
คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าพ่อประทับร่างแล้วเจ้าพ่อประทับร่างแล้ว
รู้ว่าเหนื่อยแค่ไหนว่าหนักแค่ไหนบนหนทาง ยังมีคำปลอบใจยังมีคำปลอบใจ
มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
อีเปิ้ลปัญญาอ่อน
แรงนะ
เราต้องช่วยกันคิดหาประโยคเด็ดในการสนทนากับหญิงครั้งแรกไว้คริคริ
โอ้ยคิดเลยคน เพื่อให้สาวประทับใจและจะได้สืบสานความสัมพันธ์กับเราอีกไงอี
อย่าลืมว่าคุกนะหุหุ
ไอ้เรื่องคุกตอนนี้กูว่ามึงกับกูนั้นเริ่มไปก่อนได้เลยนะอีครุอีครุ
ถูกต้องแล้วนะให้ได้หญิงมาก่อนเถอะเรื่องอื่นค่อยว่ากันที่หลังนะ
โอ้ยงงงิงงงิงกันสักทีเหอะเมื่อไหร่จะคิดกันเนี่ยฮะรอฟังอยู่
โอ้โหกวงคิดได้แล้ว
อันนี้เสียโกเสียกวางคิดได้เนี่ยอย่าเก็บไว้เฉยๆนะต้องซ้อมด้วยเพราะว่าเอาจริงเนี่ยมันจะได้ไม่เขิน
เพื่อความไม่เขินนะเราต้องมาซ้อมสมมุติว่าสำลีนี่นะมาเป็นหญิงของกวงเลย
อันนี้เยอะไปละอันนี้เยอะไปละ
เอาแบบสมจริงสมจังเลยนะเสีย
เตรียมฟังประโยควลีเด็ดกวงได้เลยพร้อมหรือยัง พวกเขาค้างคืนดีไว้น้อง
เอาแบบสมจริงสมจังเลยนะ
Reality Show อยู่
โอเค ได้
รู้ว่าหนักแค่ไหนว่าเหนื่อยแค่ไหนให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
หยุด รู้เลยว่ากำลังจะอ้าปากถามคำถามขอบอกก่อนนะว่าห้ามถามเด็ดขาดเพราะต้องขอแจ้งให้ทราบกันนิดหนึ่งว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้มันมีค่าลิขสิทธิ์อยู่รบกวนทุกคนช่วยทำบุญกันตามศรัทธานะมันต้องเสียค่าดาวน์โหลดเอาเป็นว่าเริ่มต้นที่ขั้นต่ำ199 บาทก็แล้วกัน
ทำบุญตามศรัทธาแต่บังคับราคาเริ่มต้นเนี่ยนะ
เจ้าพ่ออะไร
อย่ามาทำเสียงดังใส่หูเจ้าพ่อศิลปินแบบนี้ตะ
งั้นเสียงดังใส่แกก็แล้วกันคุณพีมะเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย เข้าทรงแบบนี้ใครเขาจะไปเชื่อ บอกมาสิเจ้าพ่อชื่ออะไร
เจ้าพ่อเสี่ยงหายใช่ปะ
หลงปอง
นั่นไง
หลงเหล่า
โอ้โห
มันเลยตาตาตา
นี่ ไงคืออย่าง เจ้าพ่อเนี่ยพอแกขึ้นมาแล้วเนี่ยแกทำของตกแกเลยดำลงไปในน้ำนิดนึง <laughs> เจ๋งไหมล่ะเจ๋งไหมล่ะ
อ๋อจะช่วยชาวบ้านได้จริงเหรอ อย่างป้าคนเนี้ยผัวเขาไปทำงานต่างจังหวัดทำยังไงถึงจะให้ย้ายกลับเข้ามาในกรุงเทพได้อะ
อย่างป้าคนนี้เหรอ ถ้าเวลาลูกโทรไปหาเขาเนี่ย ลูกต้องบอกกับเขาว่า คนที่ใจนับติดอันดับของความคิดถึง เธอจองที่หนึ่ง อยู่ในชาร์ตหัวใจเสมอ
พูดก็พูดได้สิแต่ผัวเขาจะกลับมาจริงเหรอเนี่ยยังเนี่ยพลอยใสเนี่ยยังไม่มีแฟนทำยังไงถึงจะมีแฟน
สู้เด้อสู้เด้อพี่น้อง
เอ้ย แล้วมาเกี่ยวอะไรกับฉันเนี่ย โอ้ ฉันถามเจ้าพ่อบ้างเจ้าพ่อคะทำยังไงถึงให้คนใจแข็งเนี่ยเขาใจอ่อนนะคะ
ยามเหงาเมื่อได้คิดถึง แรงใจเพิ่มขึ้นเสมอ อยากบอกทุกครั้งที่เจอ รักเธอได้ยินหรือ เปล่า
นี่ ไม่ต้องมาพูดมากเลยฉันก็ยืนยันคำเดิมว่ายังไงฉันก็ไม่ใจอ่อน
โอ้โหนี่ เป็นใครอะเราอะฮะ สวยเหลือเกิน
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา